กราบสวัสดีเหล่าสาวกแซลลี่กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ใน ช่วง อารีนา ตั้งชื่อว่าอะไรดี อารีนาพาเพลิน เออชื่อโคตรจะ noob โอเค แล้วก็จะมาเล่นโหมดอารีนากันนะครับ ใน part นี้ วันนี้ผมอาจจะได้ลงสามคลิปเลยนะ คนแรกครับ โอเค ผมขอจัดทีมก่อนนะ ประมาณนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอ้ยไวไซเกอร์ เอาเอาตัวนี้ออก เชียร์แชมเปญเข้าไป โอเค ทีมอารีนาก็ประมาณนี้นะครับ โอเค โหมดอารีนาก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ ของเรามันก็เฉยเฉย โอเค ทีมงานของเราทีมงานคุณภาพนะครับ สุดยอด สำหรับอ่า จิ๊กซอว์ผมก็ อ๋อเนี่ย เอาเป็นช่วงตามล่าหาจิ๊กซอว์แล้วกัน puzzle สำหรับจิ๊กซอว์ผมก็ยังไม่ครบนะครับ อ่าเอาตอนนี้เป็นช่วงตามล่าหาจิ๊กซอว์ชิ้นที่สามแล้วกัน ชื่อดูน่าสนใจดี โอเค ขาดจิ๊กซอว์อยู่สองอันนะ มีแปดอัน อ่า พรุ่งนี้ทุกคนก็ น่าจะได้เห็นผมเหรอรีวิวปืนสลุดแล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาแจกกบแดงแปดดาวใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะได้ ได้รีวิวปืนสลุดในวันพรุ่งนี้ รอมานานเหลือเกิน ปืนสลุด ได้อะไรเอ่ย ขอจิ๊กซอว์อ่ะ ไม่ได้นะครับ โอเค โหมดอารีนาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ จะเห็นได้ว่าคิตตันผมไม่ค่อยจะมีเลย มีพันเดียว คิตตันโหมดอารีนานะ มีอยู่พันเดียว Fight ถ้าผมหายใจแรงไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โหมดอารีนาก็ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ยินดีด้วย stage clear ผมถ้า ทางทีมงานไลน์ได้ดู คลิปของผมอะ ผมก็อยากให้ทางทีมงานได้ เอ่อใส่ของรางวัลที่ดีกว่านี้หน่อยนะ เนี่ยดูดิ มันมีแต่ขยะทั้งนั้นเลย โอเคครับได้จิ๊กซอว์มาแล้ว เล่นให้มันครบแล้วกันนะ อย่างเช่นว่า เอ่อ เปลี่ยนของรางวัลเป็นเอ่อ ได้แร่ม่วงอะไรประมาณเนี้ยแร่ เอาของที่มันรางวัลที่น่าสนใจใส่เข้าไปด้วยนะ แล้วก็เพิ่มรางวัลคริสตัล เริ่มแรกที่ห้าร้อยเงี้ย ทุกคนจะได้ หันมานิยมเล่นโหมดคริสตัลเอ่อโหมด arena หน่อย แบบนี้มันมันน่าเบื่อเกินไปอ่ะเขาเลยไม่พากันเล่นกัน นะผมก็ เอ่อ เสนอหน่อยนะ โอเค ปาปะดาปา ปาปะดาปา พรุ่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ ถ้าเสียง ลมเข้าก็ ขอโทษด้วยนะครับผมเปิดพัดลม พรุ่งนี้ก็จะเอ่อ เป็น puzzle ในโหมด พี วี พี นะวันที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงเอ่อ พี วี พี รายวันนะครับเพราะว่ามันแหลก ลงไปก็ไม่น่าจะสนุกนะผมเลยไม่ลง ก็ ขอโทษด้วยละกัน พี วี พี รายวันเอ่อผม อาจจะได้ลงตอนที่ผมอยู่ลีกต่ำๆนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ทางทีมงานไลน์น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ออกแบบ โคนี่รถแชมเปญให้มันดู น่ากลัวกว่านี้นะในร่างแปดดาวอ่ะ ไม่ค่อยเท่เลยอ่ะร่างแปดดาวอ่ะ ทางทีมงานน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ มันดูกระนุ้งกระนิ้งมากเลย สีชมพูอ่ะ ดูดิได้แต่ของอะไรเนี่ยมีแต่ขยะทั้งนั้นเลย โอ้ย ได้มาก็ต้องเอาไปย่อย โถ ขอเพื่อนไปช่วยหน่อยละกัน อ่ะ กดไม่ติด เออ โทรศัพท์เราจะพังไหมเนี่ย อยากมีสปอนเซอร์จังเลย ถึงจะมีคนซับแค่หนึ่งคนก็ตาม <laughs> ไปเลยลูกลานวิ่ง สวยงามมาก อืม ช้าง อ่า ช้างตายไปแล้ว สำหรับ อ่า ranger แปดดาวอัลต้าตัวแรกของผมก็เป็นช้างนะครับ เป็นตัวที่ผมผูกพันมากเลย จะเห็นได้ว่าผมไม่ยอมเอาออกนะ ในทีม บี อ่ะ มันเอาออกไม่ได้นะ ช้างเป็นตัวที่ผมผูกพันมาก ขยะล้วนๆ ด่านที่เจ็ดแล้ว อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับสำหรับการเล่น อ่า โหมดอารีนานะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันตื่นเต้นละ หาวิธีทำให้มันตื่นเต้นหน่อยละกัน โอเค เล่นแบบนี้อาจจะดูน่าเบื่อนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดวิธีเล่นให้มันสนุกแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปทีหลังแล้วกันนะ โอ้โห เพื่อนเรา ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ฝั่งฝ่ายตรงข้ามมีคนที่โกแชมเปญนะ แต่ว่าก็สีมองเท่งไปละโอเค สำหรับด่านที่ เอ่อ เท่าไหร่ไม่รู้ ก็จบกันไป สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ผม ผมจะเตีย เอ่อบลุย ลิ้นพันกันหมดละ จะตอบบลุยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้ description เนาะ ใคร ใครที่อยากได้ผมไปช่วยนะ อาจจะช่วยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอเค ถึงด่านที่แปดกันละ อ่า เอาตัวที่มันทำให้จบเร็วได้ไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย โอเค เอาตัวอาร์ตป้อมไปด้วยดีกว่า จะได้จบไวๆนะ ไปไปไปเออเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าบอทใน พี วี พี มันก็โกงนะ ผมว่า เล่นทีไรนี่หัวร้อนทุกทีเลย มันโกงอ่ะ บอทใน พี วี พี อ่ะ แล้วก็เวลาไม่เล่นอัดป้อมนะ ยื้อกันนานอยู่งั้นแหละ stage ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดหรือเปล่า แปดหรือเก้าอะ ขยะสดทั้งนั้นเลย อ่ะฝนตกอะเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขอโทษด้วยนะครับ ใกล้จบแล้วนะ กั้นใจดูกันหน่อย ทั้งเสียงฝนเสียงลมขอโทษด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวอัดป้อมของเราจะไม่ได้ทำงานเลยนะ จบก่อนตลอดเลย อัดเข้าไป โอ้โห อัดเข้าเท่านั้นเลยเหรอ อัดเข้าไป โอเค Clear Stage ที่เก้า เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นผมอาจจะลงคลิปเพิ่มนะ ถ้าผมฮึดสู้ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย ง่วงมาก ไปดูเอ่อ Power Ranger มาไม่ได้นอนเลย สนุกนะ Power Ranger ผมให้ แปดจุดห้า เต็มสิบนะ สำหรับหนังเรื่องนี้ ก็อยากให้ทุกคนไปดู โอเค ถึงด่านสุดท้ายกันละ ผมอยากให้โหมดอารีนามีคูณสองจังเลย อยากให้มันจบเร็วๆ มันน่าเบื่อมากเลย ผมพูดตรงนี้มันน่าเบื่อมาก อยากให้มันมีคูณสองเหมือนกับ พี วี พี อ่ะ นะเจม ช่วยเหลือหน่อยนะ คงไม่เกินแรงของพวกคุณหรอก โอ้ตัวตีป้อมผมมันตีไม่เข้าเลยอ่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นลิซ่าที่เป็นคนตี ตัวตีป้อมแม่งไม่ได้ไม่ได้หาอะไรเลย อูฟูฝวยฝวยจริงๆ แต่ว่าอะไรไม่รู้นะ อูฟูฝวยฝวยอะไรเนี่ย ออซาร์อะไร โอเค สำหรับการเก็บ puzzle ในโหมดอารีนา ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอแคปรูปทำปกก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย กดลบรูปก่อน อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย